เจอกับทีมงาน นักล่าฆ่าเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ โอ้ แฮงอีหลี สุดยอด ของแท้ แล่นหิน 38 ครับพี่น้อง ช่วงนี้หินอยู่แผ่นขาดครับ ต้องรอหินครับ ตอนนี้ลั่นยางอยู่ครับพี่น้อง โอ้ มาแล่นร่วม มาแล่นซอยครับ รถเทรลเลอร์แล่นบ่ทันครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ เทแม่แล้วครับ ต่อหางต่อลูกแล้วครับบัดนี้ หิน 38 ลงโม่น้ำเย็นลงตะการ ช่วงนี้หินขาดครับพี่น้อง ต่อหางครับ เบิ่งระดับปรมาจารย์ครับ นักล่าฆ่าเที่ยว โอ้ โอ้ เอาแท้แล้ววะอาจารย์ โอ้ คักหลาย ระดับฝีมือ โอ้ ก่อนสิต่อลูกนี่ต้องมาทำความสะอาดก่อนบ่
มันดีกว่าแมคโครรถนี่ แมคโครยังบ่ได้จกไปเทื่อ เกียร์พร้อม เกียร์พร้อม
โอ้ ระดับฝีมือ ระดับอาจารย์ครับพี่น้อง <laughs> บาทเดียวเลยนะอาจารย์ บาทเดียว บาทเดียว ถืกแล้วเนาะ มา ถอย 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 ตรงเลย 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 เปเลย เปเลย บาดนี้ เอาเลย ซื้อแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง รับปรมาจารย์ หัวหน้า UD330 โอ้ ฝีมืออีหลีเนาะเจ้าเนาะ สมกับอันขับรถประสบการณ์อีหลีเนาะ
หาหินบ่ได้นี่
โอ้ แล่นหินแล่นเอา แล่นเอาเลยตอนนี้ มีเสือกเซฟตี้อีก
มันหลุดเนี่ย
ย่านมันหลุด
หลุดแล้ว ทางก็บ่ทาง
เที่ยวเดียวแล้ว รอหินอยู่นี่ หินหมดว่าซั่น สิยกไปเอาหินกะบ่ว่าซั่น อยากลั่นอย่างเดียว โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะไปอีกรอบสองครับพี่น้อง เที่ยวละอัน 400 กว่าบาท น้ำยืนตะการ อ้าย บาดนี้ เดี๋ยวมาอีกรอบสองค่ำพุ้นละบาดนี้ ไปครับ สองเพิ่นก็นักล่าค่าเที่ยวพี่น้อง ไปแล้ว ไปขึ้นตาชั่ง ขอบคุณครับผม